เก่งแท้ ไปพาน้องไปเที่ยวพุ่น โอ้ พุ่น ไปเหยียบไป เดินหน้าได้ยัง ไหนดูสิอ๋อไม่ไปเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนี่ปิดเหรอ อ๋อเดินหน้านี่ไงอ่ะเหยียบไป เหยียบไป เอ๊ะ เหยียบไปเลยค่ะอ่ะเหยียบไป เบรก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 เออ เอ้ยเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย เลี้ยวทางนี้เลี้ยวทางนี้อ่าเลี้ยวเลี้ยว
เยอะเยอะชอบชมชม
อ่ะ ไป อ่ะอ่ะ พาน้องไปแล้วเอาเลี้ยวขึ้นมาหายายขึ้นมาหายาย อ่าเลี้ยวขึ้นมาหายายเลี้ยวขึ้นมา เลี้ยวขึ้นมาหายายอ่ะตรงนี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงนี้ค่ะอ่ะเดินเข้ามาค่ะพี่พลอย <laughs> เก่ง เก่งจังเลย พี่พลอยมาแล้วเหรอคะเก่งมากลูกอ่ารถรถรถ จ้า เอา เอาใหม่ถอยถอยมันมีเกียร์ถอยอยู่เนี่ย อ่ะถอยค่ะเหยียบเหยียบเข้าไป อ่าเหยียบมันจะถอยอ่า อะไร จะไปไหน นี่ไง เลี้ยว เอาเลี้ยวมาหายาย เลี้ยวมาหายาย เลี้ยวมาหายายค่ะ มาหายายนี่มาหายาย โอ้โหชนแรง เลี้ยวมาหายายนี่ เอา เอาตามต้นไม้แล้ว โอ้ยโชเฟอร์ยังจะมาเบิ่งทางแท้ เนี่ยหนทางไป เอาเลี้ยวมาหายายเลยเลี้ยวมาหายาย อ่าเลี้ยว โชเฟอร์ขาเบิ่งตะกระจก นะมาหายายหน่อยพี่พลอยมานี่ โอ้ย ถอยหน่อยถอยก่อนอ่ะกอดเอลดีๆเด้อแม่ ไม่ใช่จะกอดเอลคนดีๆเอาเหยียบเหยียบไป อ่ะ no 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาขับรถห้ามมอง ถอยเลยถอยเลย หยุดก่อน เอาเหยียบเดินหน้า เดินหน้าเลี้ยวมาหายายน้องเพชร น้องเพชรเดินมา เอาตีเพราะว่าหนูไม่ไปไงหนูก็ไปได้แล้วหนูไม่ต้องเล่นหนูขับรถ ขับรถได้แล้วไปขับ หนูเหยียบสิ น้องเพชรเหยียบมา น้องเพชรไม่มีแรงเหยียบเลย มาหายายมาหายายน้องเพชรเดินมาหายาย ขับมาหายายก่อน น้องเพชรมาหายายอ้าเก่งมากลูกเก่งมากเอามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มาหายายนี่
มันนี่ก็
เลี้ยวมาหายายเลี้ยวรถมาหายายนี่มาทางนี้มาทางนี้เลี้ยวมาหายายอ่ะสมมติว่ายายเรียกนะมาหายายเอาเหยียบด้วยอ่ะเหยียบ เหยียบ ร้อนหนูก็เหยียบ โอ้ย แม่เอาเอาขึ้นได้ลูกไม่ต้องร้องมันเอาขึ้นได้ อ่ะเห็นไหมมันขึ้นได้ เออ ขึ้นได้อยู่ โอเค ไม่ต้องร้องเนาะบอกน้องไม่ต้องร้องนะเออ
ไม่เอานะไปดูนี่เอง
เออ พออยู่นี่เองไม่ต้องร้อง
อาทิตย์
<laughs>
ที่ลองใจแย่ดูดู
เอาเหรออ๋อเพชรร้องดูดูดู how to do how do you do อย่างนี้เหรอ เออเออ เออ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 
อะไร